กะแซ่บเลย <laughs> อีหยังอันนี้
ไม่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผม เป็นจั่งใดครับ ปีใหม่แล้ว พากันเดินทางกลับบ้านกันแล้วบ่ครับผม ผู้ใดเดินทางอยู่ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผม เดินทางปลอดภัยครับ ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยกันนะครับผม ระวังกันนะครับ เก้งน้อยระหว่างทางเดินทางกลับมามุกดาหารก็เจออุบัติเหตุคือกันครับผม เห็นเขาเจ้าจอดรถติดเต็มสนั่นหวั่นไหวเลยครับผม นะ เก้งน้อยก็มาบ้านนะครับ มาตักตวงความสุขที่บ้านเฮานะครับ มุกดาหารบ้านเกิดเก้งน้อยก็เป็นไปบ่ได้ที่จะมีของฝากนะครับ มาให้แม่นะครับผม ทั้งแม่ทั้งพ่อ ก็ได้ขนมเปี๊ยะยัดไส้พี่น้องเอ้ย โอ้ มันมีสิ่งที่พิเศษกว่านี้นะพ่อแม่พี่น้อง เก้งน้อยนี่ จะเอาเงินนี่ยัดลงไปนะครับ ให้เฒ่าแม่นะ เซอร์ไพรส์เพิ่นครับ ปีใหม่ เพิ่นสิเป็นจั่งใด สิแฮปปี้ สิเห็นด้วย หรือว่าสิอ้าย สิกรี๊ดกร๊าดอยู่บ่ เฮาก็มารอเบิ่งกัน เอามาต้อนครับ ขวัญถุง เฮาให้เพิ่นหลายส่ำใด เฮาก็ได้คืนร้อยเท่าพันเท่านะครับผม ให้พ่อให้แม่มันดีที่สุดแล้วนะครับผมแม่พี่น้อง เก้งน้อยก็มีบรรยากาศดีๆ นำเด้ ตอนนี้นะเก้งน้อยมาแวะจอดอยู่ช่องเขาขาดนะครับผม เป็นแลนด์มาร์ค แลนด์มาร์คหนึ่ง เป็นทางเข้าจังหวัดมุกดาหารเก้งน้อยนะ เดี๋ยวเก้งน้อยสิพาลงมาเบิ่งนะครับผม โอ้ย พี่น้องครับ โอ้ มาเย็นครับ <laughs> นี่ครับผม ทางเขาขาด เป็นไงครับ วิวดีดี อากาศก็ดีเด้พี่น้อง แต่มาเบิ่งทางนี้ดีกว่า บรรยากาศ อ่ะ พี่น้อง ไปหาเฒ่าแม่กันครับ บาดนี้เฮาไปเซอร์ไพรส์เพิ่นครับ เพิ่นสิรู้สึกจั่งใด ยังบ่ทันบอกเพิ่นว่าใกล้ฮอดแล้วนะ ถ้ากะว่าไปจับจูดเลยครับผม ไป ไป ไปดีกว่า เดี๋ยวมันสาย ฮอดบ้านเลยเด้บาดนี้ ถึงช็อตสำคัญสิไปหาเฒ่าแม่แล้วเด้ มาเบิ่งไอ้แดงสิอยู่บ้านอยู่บ่กับเฒ่าแม่ครับ ไป ลงไปนำกันเลยพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ รถ รถซิ่ง เอ้าแม่
อ้าวมาฮอดตอนใดอันนี้
ไม่
คือบ่เห็นบอกแม่
เฮ็ดหยังกินล่ะนี่
โอ้ยแม่สิตะกี้แม่ว่าสิลาบเท้า
โอ้
แม่สิว่าลาบเท้ามันก็คืออยากไอคืออยากเน่าๆมันแช่ตู้เย็นไว้2
ย
คืนเลยแม่ละสิทอดไข่กินบัดนี้
โทษพี่น้อง ลาบเทา
ว้าย มาตอนใดอันนี้
เอานี่
โอ้บักหามอีแม่อันนี้
คิดฮอดดีว่ะ อยากกินฝีมือ กินข้าวยามใดก็เอิ้นหาแต่กิ่งน้อยพี่น้อง กิ่งน้อยก็ยากนำแล้วบาด
ว่า ใจคิดตัวแม่บอกว่าสิฮอดตอนค่ำ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์พี่น้อง
โอ้ย
ได้ของขวัญมาฝากนำขนมเปี๊ยะ
ได้ที่สามลูก
เอาแกะเบิ่ง เป็นตาแซ่บอยู่บ่
แกะกระปุกปิ่นแล้วแนวใดอันนี้
ดึงออกเลยดึงออกเลย
ว้ายกระแซบมาเลยว้าย
โอ้
อีหยังอันนี้
<laughs> ไม่
อ้าวโบนัส
โบนัสแล้วอันนี้
โอ้ยดีใจเด้ดีใจ โอ้ยกุ้มแม่เลี้ยงแต่แท้เนาะลูกกุ้มแม่เลี้ยงแต่แท้กุ้มแม่ขึ้นฮอตแต่แท้บังหำแม่ นี่
นี่แล้ว
เป็นคนดีของแม่ได้ลูกเป็นคนดีของพี่ของน้องให้พ่อแม่ได้พึ่งพาอาศัยได้
เอามาให้ส่วนหนึ่ง โบนัส ไอยืมนี่อีกเรื่องหนึ่งนะอันยืม
อีแม่ละดีใจเฮง
อ่ะแม่ครับอวยพรให้พี่ให้น้องมาเนี่ยกลับบ้านปีใหม่
โอ้ยโอ้ยพรออกอยู่บ่ลูกยังดีใจ
หลายคนเดินทางกลับบ้านเนาะ
สาธุเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลูกหลานที่กำลังเดินทางไปเดินทางมาขอให้เดินทาง
ครับผม
โดยปลอดภัยโดยสวัสดิภาพเด้อลูกเด้อคอยไปคอยมาให้ถึงบ้านถึงเฮือนปลอดภัยเบิดสุขคู่สุขคนเด้อพี่น้องเอ้ยสาธุ